สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประจำวันกับผม นักข่าวคุณกิตครับ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่ต้องเฝ้าระวังและจับตาดูกันอย่างใกล้ชิด นั่นคือสถานการณ์ของพายุไต้ฝุ่นคาจิกิ ที่กำลังก่อตัวขึ้น และมีแนวโน้มจะสร้างผลกระทบรุนแรงต่อประเทศไทยครับ พายุไต้ฝุ่น คาจิกิ ทวีกำลังแรง เตรียมขึ้นฝั่งเวียดนาม เริ่มต้นกันที่การอัปเดตล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พายุโซนร้อนกำลังแรงที่ชื่อว่าคาจิกิ ได้ทวีกำลังขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นอย่างเต็มตัวแล้วครับ และเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมานี้เอง ศูนย์กลางของพายุอยู่ห่างจากเมืองวินประเทศเวียดนาม ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 550 กิโลเมตร โดยความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางพุ่งสูงถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือสัญญาณอันตรายที่ทุกท่านต้องไม่ประมาทเลยครับ จากการคาดการณ์ของนักอุตุนิยมวิทยา พายุลูกนี้มีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณตอนบนของประเทศเวียดนามในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ จากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน ก่อนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศลาวในช่วงเช้าของวันที่ 26 สิงหาคม 2568 นี้ครับ จับตา ภาคเหนืออีสาน ฝนตกหนักถึงหนักมาก แน่นอนครับว่าอิทธิพลของพายุลูกนี้จะทำให้หลายพื้นที่ในบ้านเรามีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก พร้อมกับมีลมแรง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคมนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะได้รับผลกระทบเป็นกลุ่มแรก และจะขยายวงไปยังพื้นที่ภาคเหนือในช่วงวันที่ 25 ถึง 27 สิงหาคม โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ในเส้นทางพายุทั้ง บึงกาฬ หนองคาย นครพนม สกลนคร อุตรดิตถ์ น่าน พะเยา แพร่ เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน และแม่ฮ่องสอน นอกจากนี้ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็อาจได้รับผลกระทบทางอ้อมเช่นกันครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งรายชื่อจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักไว้แล้วครับ ในช่วงวันที่ 24 ถึง 27 สิงหาคมนี้ จะมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรวมกันถึง 45 จังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียวครับ ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว โปรดเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่มด้วยครับ ปภอ. เปิดวอร์รูม 24 ชั่วโมง รัฐบาลห่วงใย สั่งการทุกจังหวัดเตรียมรับมือ ขณะที่สถานการณ์พายุทวีกำลังขึ้น ทางภาครัฐก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย ได้มีการเปิดวอร์รูม ณ ห้องกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อติดตามสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นคาจิกิอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง และมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง ท่านนายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้แสดงความห่วงใยอย่างยิ่งต่อพี่น้องประชาชน พร้อมกับสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 76 จังหวัด ให้ประสานงานร่วมกับปปอ อย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมพร้อมอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัย และเตรียมพร้อมด้านการดำรงชีพหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ ปปอ ยังได้ระดมเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรกลสาธารณภัย เข้าประจำการในพื้นที่เสี่ยงเป็นการล่วงหน้าแล้วครับ โดยมีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 9 พิษณุโลก เป็นจุดระดมทรัพยากรหลัก เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็วที่สุด หากเกิดสถานการณ์ขึ้น พี่น้องประชาชนสามารถติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และหากต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน สามารถติดต่อผ่านสายด่วนนิรภัย 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ นี่คือภาพรวมของสถานการณ์ล่าสุดและมาตรการรับมือที่เรานำมาเสนอในวันนี้ครับ ขอให้ทุกท่านโปรดติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด เตรียมพร้อมรับมือ และดูแลความปลอดภัยของตนเองและครอบครัวอย่างเต็มที่ครับสำหรับวันนี้รายการข่าวของเราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ